สวัสดีครับผมอยู่ช่องเที่ยวบ้านทุ่งนะครับผม นี่ไป เก็บหอยมาครับกับน้องครับสิมาก้อยกันพี่น้อง นี่ล้างเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
หอมปี
มาก้อยหอยตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้
ใส่ไก่เยอะมันจะได้กิน
กรอบดี ใช้ได้เลย บรรยากาศ บ้านๆครับบ้านนอกครับอยู่สารคามเด้อพี่น้องนี่ครับผม อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ เอายังเอาหอมเปรย์ติ มาใส่
หอมปี
นี่เชฟเฮาครับ
เก็บจากเมืองหน่อย
เชฟจากนนเมืองน้อยว่าซั่นว่า
เก็บดอกครับเก็บดอก
มา ไอเชฟ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ยังไดใส่หยังเนี่ย
บ่แม่นครับ
นะครับก้อยหอยกินข้าวเที่ยงนำกันมาเด้อพี่น้องบ้านนี้
บ่ายสอง
บ่ายสองแล้วแต่ว่ากินข้าวเที่ยง
บ่ายสองบ่ายนี่
เอาคืนเลยเด้บัด
ใส่บัดนี้ หยังเนี่ย
พริกด้วยครับพริก
พริกป่นใส่เข้าไป
จากน้องไปเคียง
อย่าเผ็ดหลายเด้อ
เห็นไหม
มันเผ็ดเด้พริกตำเอง ก้อยแซ่บๆก็สิตำบักหุ่งบัดนี้
เขาควร
เดี๋ยวเราไปตำบักหุ่งทาครับให้น้องก้อยหอยครับผมเดี๋ยวไปตำบักหุ่งทาเฮาบัดนี้ ครับผมบัดนี้
น้ำนี่ไง
น้อง ก้อยหอยอยู่ครับเฮาก็สิมาตำบักหุ่งพี่น้องบัดนี้ นี่ครับเครื่อง ชูรสบักพริก น้ำตาลใส่ก่อนเลย ถ่ายมันมุมกว้างๆบ่แม่นถ่ายกว้างๆมันเห็น เด็ดเลยครับพี่น้อง
ว่างไป
แซ่บครับผม
เสียงตามเสียงเสียงตัวนี้ด้วยเสียง
สมเนี่ย
หน้าสอง กระเทียม กระเทียมดิบตัวนี้
แล้วแค่หน่อยก็มี
เด้อพี่น้องมากิน ข้าวเที่ยงนำกันครับผม ปลาแดกอีหยังนี่ โอ้ปลาแดกพี่ไม้ครับ สอง ปลา ใส่ เอาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้ยบักขี้เสียดิบบ่มีน้ำ
เน่าอะไรบอกเน่า
ยังอยู่ยังอยู่ เอา
หน่อยหันมันบอกเห็นด้วย ผงชูรสที่ใส่หรือมากเลย
ซิมตัวพี่น้อง
เผ็ดมาก
ซื้อว่าเนี่ย
บักนาวคือจังผสม
นัวอยู่
นาวอีหยังคือผสมพี่น้อง
น่ามาจะใส่
กินบ่ เอา บักหุ่งครับ
คงจะของเอง นั่ง
โอ้ย
มีผ้าขวมด้วยพวกก็จับ
โอ้ย ขวมซะเนาะ
ขวมเลย
เป็นตะขวม
กูย่ามันบ่ต้องดอกเอาเขาในๆก็บ่เอาเขา ได้ไหมคนน่ะ
เดี๋ยวพี่น้องมึงเนี่ย
นี่ครับผมตำบักหุ่งเสร็จแล้วพี่น้อง พี่
ไปหากินกองเขามาเลยมอด
นี่ก้อยหอยครับผม
รถกองเขามาไหนบอกเออ
ก้อยหอยตำบักหุ่ง
ได้ไปกินแล้วเนี่ย
นี่ต้มยำหมูครับ
นั่นล่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ครับผมวันนี้ขออนุญาตกินข้าวเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเที่ยวบ้านทุ่งครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ